มามารอก่อนเนาะมา ก็ไร อย่างนี้หนึ่งคนเนาะถ้าถ้าจะอยู่กับมาม่าก็ต้องอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้รอนะมาม่าแปรงฟันก่อน โอเคไหม อยู่ตรงนี้น่ะ กินมะละกอโอ้ยกินแก้วมังกร ตืด มา โชว์ อืม อืม ให้ใส่เสื้อผ้าด้วยนะ นี่คือวิธีกินส้มที่ถูกต้อง
Yeah, yeah, yeah. Em đêm nay ngon và cực một sang chảnh cùng đi một áo có căng tròn ở vùng này làm mới thấy mẹ phải uống nước.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ที่เล่นซื้อๆ <laughs> และนี่ก็คือสภาพ เขาบอกว่าห้องที่รก เท่ากับลูกที่ฉลาด <laughs> ฉลาดมาก
อะไรอ่ะฮะ
ฉลาดมาก
ฮะ ไม่รู้ไหนรู้ไหนอะไรนะ ใครเล่นอะไรเต็มเลยเนี่ยฮะ
ดูเตียงสภาพ เตียงเล่นของซื้อๆสภาพ
สภาพ
ไอ้ ไอ้ไม่น้อง ไม่น้องอ่ะ ไอ้เต้ ไอ้ไม่น้องไปไปอ่ะ ไม่น้องอยากไปไปอ่ะ ไอ้ไปไอ้ไปอ่ะน้องเอ้ ไม่น้อง อันนี้ อันนี้ ไอ้อยากไปไปrồi ừไปไปrồi bên nó ờ mình mới để nó qua con nữa mới để nó thấy mình nóng nó nữa mình nóng cái gì không không lo nữa nên nó nè ừ ừ ừ เก่งๆนะ เต้ จ้าเอ จ้าเออ่ะ จ้าเอไม่น้องอ่ะ ไม่น้องป้าไปเยอะๆอ่ะอ่ะมันใหญ่ป้าไปเยอะๆอ่ะ ไอ้เก่งๆนะ ไอ้เก่งๆ อืม อะไรซื้อ ทำอะไร อืม ทำอะไรผลงาน
ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
แอบกินอะไร ซื้อ ซื้อ ชิโน่บ่เจ๊แก อ่ะอ่ะเออ แม่แม่บอกให้ไปเอานมมา เอามา เอามา เอามาเยอะจังอ่ะ <laughs> ควรจะหยิบมาแค่อันเดียวตั้งแต่แรก น่ะนะนะมาหมาเรา เนอะเนาะ เอามาที่มือ อู้แน่ไม่ได้อ่ะนะรอปื้อๆเนาะ ปื้อก่อนเนาะ อือหือ เมื่อก่อนไม่มีก็ค่ะ เต้ อามา เต้ อามา อาชินใจ อันใหญ่ วิ่งใหญ่เน่ วิ่งใหญ่แล้ว
เก็บเอารอยยิ้มเธอมาเรียงร้อยเก็บเอาแววตานั้นมาละเมอเพ้อเก็บเอาทุกท่าทีของเธอมาละเมอคนเดียว จนถึงเวลาต้องนอน แต่หัวใจยังไม่ไหว มันคล้ายมันยังต้องมน
อันเดีย อันเดีย โอเคจากที่นอนตรงนี้นะคะ ตอนนี้ขยับมาลงตรงนี้แล้ว โอเคจากที่นอนตรงนี้นะ แล้วก็หลุดมานอนตรงนี้แล้ว ดู ถีบเก่งมาก เออเออ เต้ อู้ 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 โอเค น้องสาวอาบน้ำเสร็จแล้ว น้องสาวอาบน้ำเสร็จแล้วเนอะวิ่งใจอาบน้ำเสร็จแล้ว อืม หลังจากที่ พาพี่ไปอาบน้ำมา ดูหัว มันนอนตรงนี้ หลังจากที่นอนตรงนี้มานอนตรงนี้ สองเดือนกว่า แม่คงไม่กล้าวางไว้ใกล้ๆ ใกล้ๆอ่ะเตียงเรามั้งเนี่ย เดี๋ยวตกเนาะ เดี๋ยวตกเนาะ หืม อือหือ ปุ๊บ อือหือ อือหือ ตี บา บา อีบา อา เต อาเต วาวาวา วาวาวา วาวา วาวาวา เอ วาวา ตี วาวา เฮ้ยจะจะสวยยงเลยเป้ จ๊ะอี จ๊ะอี เห็นตัวเองแล้วมีน้องเห็นตัวเองแล้วนะ ใครเห็นตัวเองแล้วเนี่ย มีน้อง มินใจ มินใจ มินใจเออ มินใจ มามาอยู่นี่ ได้ยินไหมเนี่ย อืม เอ้ย เฮ้ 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 อ่า อ่า เฮ้ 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 ดึง ดึงดึงดึง อัน ยี่ยี่ ยายายาคุณแม่ซักผ้า คุณยายสระผม ลูเอเวิร์นตายสีฟันคอเกะ สบู่วิเศษในกระเป๋ายิง จุบ <laughs> น้องไม่อ้วนนะมา อุ้ย ดึก ดึกอุ้ย <laughs> Hello hello. โอ้ โอ้
นี่
โอ้
มา
อืม ไปเหรอ โอ้โอ้โอ้อือหือ
มา
อืม มาป่าไปไม่ได้ก็ใช้มีน้องปืนน้องเนี่ย มีน้องมีเจียซื้อมีน้องมองมองมีน้องมองมองปีน่ะ น้องมองปี้เป็นอะไรเนี่ย ปี้เป็นอะไร ติม มาแล้วมาได้ไหม มาได้ไหม มานี่เรา มาทางนี้เรา
บ๊ายบาย
ทางนี้ทางนี้ หลุดเหรอ เดี๋ยวมาทำให้ อือหือ ดืด ดืด ดืดดืด เอ โอ้เก็บแล้วแล้ว เก็บแล้ว อ่า เก็บสิซื้อเก็บสิ ลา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  อ่ะ อันนี้อะไรอันนี้อะไร หกเย้ เก่งมากหก อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
โอ
โอโอเค โอ อันนี้อะไรอันนี้อะไร
หนึ่ง
หนึ่งค่ะหนึ่งเก่งมาก นี่อะไรนะอันนี้อะไรนะ
คิว
คิวเก่งมากคิว อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
ยู
ยูโอเค เก่งเก่งเก่ง อันนี้อันนี้อันนี้
เฮ
เฮ โอเคค่ะ อันนี้เลขอะไรเลขอะไร
ห้า
ห้าโอ้โหห้าเก่งมาก เก่งค่ะเก่ง
เจ
อืออันนี้อะไรอันนี้อะไร
เอ็ม
เอ็นโอเค เอ็นค่ะ อ้าวไม่เรียนแล้วเหรอ อาลู โอ้โอ้โอ้
เจเจเจ
ก่อนด้วย มีสามเดือน กับ วันนี้วันที่อะไรนะยี่สิบหก
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเออกับห้าวันหนึ่งแล้วเนี่ย
อืม
สามเดือนกับห้าวัน สามเดือนกับห้าวันค่ะ มาเร็ว
ต่อจุ๊บไป